ตลกวะเนี่ย
อ๋อพี่แทงเพื่อผมไหมครับเนี่ย
แล้วทำไมครับ
จะค่อยๆเขาอาจจะขึ้นผิดหรือเปล่า
เขาไม่พูดไม่จาเขาเงียบไหมอะ
ใจเย็นเลยพี่
เออเขาไม่ตอบเองอะ มีอะไรให้ผมไปนะ
ปล่อยแม่งตายเนี่ยแหละ เราไปขี่รถเล่นกันดีกว่าพวก
โอ้จอร์ดนั่นนายเหรอเพื่อน
เอาไปว่าพวก
ต้องเอาไปพวกให้แม่งนอนเนี่ย
โอ้จอร์ดเพื่อนนั่นนายเหรอเพื่อน
ใช่แล้วเพื่อน
โอ้นายจำเราได้ไหมเพื่อน
จำได้เพื่อนมีตังค์ให้เราไหมเพื่อน
โอ้โหหนักเลยเพื่อนไว้ก่อนเลยมีตังค์
แล้วเจอกันเพื่อนไปก่อน
โอเคเพื่อนเจอกัน
ทิ้งข่าวแต่มันโดนข้อหาขึ้น เคลื่อนย้ายศพมั้ง ทิ้งได้เหรอมันทิ้งข่าวได้เหรอ
ไม่แน่ใจอะพวก
เออทิ้งได้ด้วยว่ะมันเป็นตอรี่เหรอ เออไม่ไม่ไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยว แค่แทงในแลนด์มันก็นี่แล้ว แค่นั้นแม่งก็ฉุนแล้วนะ
รออะไรอะ ขึ้นรถแม่งยังฉุนน่ะโดนแทงแม่งน่าจะฉุนขาดอะ
ไอ้เหี้ย กำลังจะจี่หอยเลยเหี้ย จี่ไม่ได้เลยไอ้สัตว์โดนตีน ขอโทษครับพี่ชาย
ครับพี่
ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีไอ้นั่น ขีดยาให้หน่อยครับผม
ได้ครับ
เหี้ยจะซื้อเนี่ย
ฉีดยาหน่อย
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ โอนเลขอะไร
หนึ่งแปดห้าหกพวก
ที่ของแม่งแพงมากเลยทีเนี้ย <coughs> ไปไหนต่อดีวะ ถ้าไปนั่นเราเราเจอแม่งแน่เลย
นั่นนี่พวก แลนอื่นมันเงียบอะดิ
อืมที่อื่นแม่งเงียบ ไอ้เหี้ยเครื่องบินว่าเท่เลย ที่ผ่านละ รอแล้วออส
มาจากไหนเยอะแยะวะ
กลับมาเป็นแก๊งเลย รถจะพัง
พี่พี่เจอยู่ไหน
ลงน้ำด้วยเหรอไม่น่าทันวะ
หน้าฐานโคตรโคตรเยอะเลย
ไม่เยอะมากไอ้สัตว์
ไม่ใช่ผี ไม่ใช่ผี
รถดับแล้วมึงลงดิ
ลงดิไม่ใช่ผี
ลงดิ
ขโมยไหมมึงขโมยไหม กูถามมึงขโมยไหม
รถดับแล้วมึงลงดิ
มัน snipe ปะเออใช่มันน่าจะ snipe ร้อย
ไม่ใช่ผีไม่ต้องหนี เอาคอมเมนต์แดงต่อเลย เอาคอมเมนต์แดงต่อเลย เป็นขยะ
ใช่ใช่มันน่าจะมันมันน่าจะ snipe มา
โอ้ลงรถดี
เหี้ยขยะมึงลงมาดิไอ้สัตว์
โอ้
ไอ้หนุ่มถ้ารถพังเราต้องลงรถไอ้หนุ่ม
โอ้
ใครขี่มา
มึง
อะไรวะ ไอ้เย็นนี่พี่ชาย
มึงลงรถสิมึงรถมึงดับแล้วอ่ะ
ผมทำอะไรผิดครับเนี่ย
ไม่อันดับแรกอ่ะอันดับ
ไม่ผมทำอะไรผิดครับเนี่ยพี่ชายใหญ่
ไม่อันดับแรกอ่ะเราต้องลงรถก่อนรถเราดับแล้วน้องลง
ดับที่ไหนพี่มันเหลือมันเหลือขีดหนึ่งอะพี่
มึงขับได้ไหมล่ะมึงขับสิมึงขับได้ไหม
เนี่ยพี่เนี่ย
ไปที่ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขยับได้แล้วเนี่ยเนี่ยอ่ะ
ไม่หมายถึงมึงขับไปข้างหน้ามึงทำได้ไหม
เนี่ยพี่ผมก็ทำอยู่เนี่ย
เฮ้ยมึงไม่ต้องไปเถียงมัน
เลยมึงอะจริงนะเว้ย
ไอ้เปา
ผมไม่ได้มึนพี่
โอ้มึนจ้าเลยเฮียพี่ระเบิดรถมันดิ
ก็แค่เพื่อนผมมันขึ้นรถผิดเองแล้วพี่ก็ไปแทงมันเฉยเลย ไม่พวกพี่ทรงทรงโหดนะครับ
มึงจะขับรถหนีทำไม
มึงเก่งตอนที่แทงกูเด้เด้ลงมาเด้
เอาแทงอะไรพี่ก็จิ้มจิ้มไงพี่จิ้มเมื่อผมก็เลยจิ้มมา
แล้วมึงขึ้นรถกูทำไมอ่ะมึงขึ้นรถกูทำไมอ่ะ
เอาแอร์มันเย็นนะพี่ไม่ได้หรอ
แหละมึงก็สมควรโดนแล้วไอ้เหี้ย
ก็แอร์มันเย็นเฉยๆนะพี่ใจเย็นดิพี่ใจเย็นดิ ใจเย็นพี่มาเฟียใจเย็นครับพี่มาเฟียใหญ่ใจเย็นครับพี่
เฮ้ยมึงไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะไอ้เหี้ยเนี่ยมันเอามันหาช็อตอะไรไปเรื่อยอ่ะ
อะไรพี่อะไรคือหาช็อตอะไรพี่ฮะอะไรคือหาช็อตพี่
เท่ๆเลยของมึงไง
คืออะไรอะพี่อะไรคือหาช็อตอะไรอะพี่
มึงก็หาช็อตที่มึงพูดเท่ๆเลย
หาช็อตเฉยหาช็อตเฉย หาช็อตเฉย
ไอ้เหี้ย
หาช็อตเฉยหาช็อตเฉย
กูไม่ได้หลุดกับมึงเว้ย
หาช็อตเฉยอ๋อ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 หาช็อตเฉยหาช็อตเฉย
วันปัญญาอ่อน
หาช็อตเฉยครับหาช็อตเฉยอะไรคือหาช็อตครับเนี่ยหาช็อตเฉย
ก็หาช็อตที่มึงพูดเท่ไป
หาช็อตเฉยหาช็อตเฉย หาช็อตอะไรอะพี่หาช็อตอะไรหรอ
เอ้ยน้องเลิกนั่ง
อ๋อพี่ไม่ตลกเพื่อนพี่เหรอหาช็อตอะที่บอกหาช็อตอะไรอะพี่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 ไม่ตลกเพื่อนพี่เหรอโอ้ดูดีมากเลยครับพี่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 ก็ถนนไม่ต่างกันหรอกครับพี่ชาย
ก็ลงมาดิ
เปาแล้วมึงทำยังเนี่ยที่กู
อาหารเอาพี่ไม่หาช็อตเหรอพี่ไม่หาช็อตเหรอ
มึงก็ลงมาดิควายมึงกล้าป่ะล่ะ
หาช็อตอะหาช็อต
อันนี้หาช็อตกันอยู่ปะครับ
หาช็อตกันอยู่ปะครับนี่ฮัลโหล
ก็หาช็อตแบบมึงนี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหาช็อตอีกแล้วหาช็อต ดูเสียเลย
เฮ้ยไม่เปาเอง
ว่าปัญญาอ่อนมาโอ๊ต
รอแหละ
รัวจัดอยู่ดีมาหาอยู่ดีมาหาช็อตเฉยเลย
เห็นทำพอเบอร์ด้านหลังวะไอ้หน้าลิงอะเดี๋ยวมันดิ เฮ้ยเพื่อนกูล่วง
รถพังก็ลงดิ
เอาทำพอเบอร์กูดับอีกอ่ะ อ่าพี่ทำพอเบอร์ดับไปแล้วนะ
ความมันเนี่ย
ไอ้ดับสองเลยสยองขวัญ
เออวะเฮีย
มาไวเลยนะ
ธรรมดาน้อง
มาไวจัดแบบไวเจี๊ยบ
โง่เอง
ของเพื่อนเพื่อนมึงอ่ะน่าจะไวกว่านะ
มาไว
ที่มึงแบบเป็นประชาชนไม่มีวอไม่มีเฮียอะไรควายชิบหายเลย
เพื่อนมา
หาช็อตพี่เอาพี่หาช็อตไม่หรอพี่หาช็อตไม่หรอพี่
ทำตัวฉลาดไอ้เหี้ย
หาช็อตอะแบบหาช็อตอะหาช็อตซะหน่อย
เฮียแต่งตัวอย่างเลื้อนเลยสัส
แชร์แล้วก็ยังเลื้อน
แชร์ลงให้กูตีดิได้ปะ
แชร์แต่งตัวอย่างเลื้อนแชร์
อยากได้ช็อตอะลงให้
ใครจะแต่งหล่อเหมือนพี่อ่ะ
เออใครแต่งหล่อเหมือนพวกพี่อะครับพี่หล่อจัด
ไอ้เฮียไม่เห็นเก่งเหมือนตอนนี้
ไม่ต้องชมรู้ตัวอยู่
ไม่เก่งหรอกครับ
ก็ไม่เก่งแล้วแต่ก็ได้ตัวหนึ่ง
ได้ตัวหนึ่ง
ควาย
มันดีใจจัดเลยเฮียมันเหมือนหมาที่แบบได้กระดูก
ไอ้เฮียตอนเนี้ยอยากกูอยากโดนอีกเนี่ยลงลงมาได้ดิ
อร่อยจังเลยอ่ะอร่อยจังเลย
อยากโดนอีกเนี่ย
หวานเจี๊ยบ
ไม่แล้วมันก็อยู่อย่างเงี้ยนะไอ้เหี้ยรถมันดับมันไม่ลงมันก็อยู่อย่างเงี้ยของมัน
เอาบอกว่าเหลือขีดนึงไงเออเหลือขีดนึงอ่ะ
ขีดนึงอ่ะเอาป่ะ
เออเหลือขีดนึงอ่ะมาลงอ่ะ
เทเราเทเราเทเรา
เออ
เฮ้ยไม่ต้องเยี่ยวลาดนะนั่งบนรถกูอ่ะเฮียเห็นพวกกูมาเยอะไม่ต้องเยี่ยว
พี่อยู่ที่ปากพี่อยู่ไงพี่เยี่ยวอ่ะอยู่ที่ปากพี่อยู่ไงจะอะไรอีกอ่ะ
รถกูอีก
อยู่ที่ปากพี่อยู่ไงตอนตอนโดนแทงอะพี่
ใส่สภาพ
เอาดิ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 
ไม่น่าขับได้
เอาดิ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 
เอาดิคันเนี้ย เลยขโมยรถ
เท่แล้วพี่เท่แล้วพี่เท่แล้วเท่แล้วหาช็อตไงพี่ก็พี่หาช็อตไม่เหรอหาช็อตอะหาช็อตอะ หาช็อตไงหาช็อตไงพี่
รถดีๆเฮียแต่ไม่มี
หาช็อตหาช็อตหาช็อตเฮีย หาช็อตหาช็อตหาช็อต
ไม่รักเพื่อนไหนหรอ
พี่ขับรถอะไรครับพี่
มาเยอะจังพี่
พี่มาเยอะจังอะจริงผมกลัวแล้วพี่สั่นหวั่นไหวหมดแล้วพี่
เพื่อนมึง
พี่หวั่นไหวหมดแล้วพี่ใจเย็น
เยี่ยวจะแตกแล้วอ่ะ
ลงมาช่วยหน่อย
หวั่นไหวหมดแล้วพี่
มึงไม่ช่วยเพื่อนมึงเหรอ
ใครเหรอพี่ใครเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใครเหรอครับ
เดี๋ยวมันนอนอยู่เนี่ย
อ่ะเพื่อนกูก็ต้องอยู่บนรถดิพี่ ไม่เห็นเหรอพี่พี่ไม่มีตาหรอกครับผม
ไม่เอาพวกเลยนี่ว่า
อะไรพี่ไม่เอาพวกอะไรใจเย็นก่อนพี่เป็นไรครับพี่
มึงอะเป็นอะไร
พี่จะเป็นไร
ขโมยรถคนอื่นอะมึง
พี่จะเป็นไรพี่จะแทงทำไมพี่จะแทงทำไม
มีอาการ
มีอาการมีอาการอะไรหรอพี่ชายใหญ่
เฮียสภาพไม่มีปัญญาซื้อมาก อยู่ทรงนะเฮีย
อะไรเหรอพี่
หาขโมยรถคนอื่นไปวันๆนะ
ขโมยอะไรอะครับผมไม่ได้ขโมยเลย เห็นประตูมันเปิดแต่ก็เลยขึ้นเอาพี่ไม่ล็อกรถเองพี่โง่เองหรือเปล่า
เอ้าไอ้เฮียกูไม่ได้ให้คนอื่นขึ้นนี่
เอ้า
ไอ้เหี้ยคนอื่นเขาไม่เห็นขโมยนี่
ใจเย็นพี่แล้วทำไมพี่ไม่ล็อกล็อกรถให้ดีเรา
เอาแล้วทำไมกูต้องล็อกรถ
เออไม่ล็อกรถให้ดีแล้วพี่
คนทั่วไปเขาไม่ขโมยรถกันหรอกไอ้ควายเอ้ย
นี่ผมเปิดเพลงฟังแป๊บมันจี่หอยอยากฟังว่ะ
ตลกให้ดูไม่ขำหน่อย
เออตลกให้ดูไม่ขำเลยเหรอ ไม่ขำเลยเหรอพี่
ไหนไหนอ่ะไหนอ่ะ
โซฟีแบบกระชับอ่ะฮัลโหลพี่ไม่ขำเลยเหรอ
ก็ไหนล่ะไหนล่ะ
แชทแก๊งโตปะเนี่ยโอเวอร์แชทรุ่นใหญ่ปะเนี่ยครับพี่รุ่นใหญ่ปะเนี่ยครับเนี่ยโอเวอร์อะไรเนี่ยครับเนี่ย
ตัวก็พอตัว
แชทอันนี้ใครหัวคิวครับเนี่ย ขอคุยกับตัวใหญ่ได้ไหมครับไม่อยากคุยกับพวกเบครับมีปะมีมีตัวใหญ่ปะ
ไม่ต้องคุยหรอกไม่ต้องคุยหรอก
อันนี้ไม่มีตัวใหญ่ครับมีแต่แบบขี้ข้ารับใช้เขาเลยครับเรียนไปวันๆหรือเปล่าครับเนี่ย
มันไม่มีใครเขาอยากคุยกับมึงเฮีย
วาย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 
ควายมีแต่มึงแพมเนี่ยมึง
จริงเหรอครับ
เห็นเห็นกลางจอป่ะครับเห็น
โอเวอร์นี่แก๊งเมนหมาเหรอครับอันนี้อันนี้คือสีเมนหมาปะครับ
เห็นเห็นกลางจอข้างบน
เมนหมาครับอันนี้คือเมนหมาหรือเปล่าครับ
อะไรคือเป็นหมา
ครับ
เอาเมนหมาเอาเอาเอา
เห็นกลางจอข้างบนป่ะครับ
อันอันนี้ไม่ใช่เมนหมาเหรอครับ
อะไรครับอะไรครับเดี๋ยวมั่ว
ไม่ไม่เห็นกลางจอ
ภาพยังไม่มีแก๊งอยู่เลยน้องเอ้ย
ก็มันจะไม่พังเนี่ยมันพังตรงไหนเรา
พังแล้วมันพังแล้ว
พวกพี่ทำอะไรไม่ได้พี่พี่ก็ชอบฟ้องนู่นฟ้องนี่พวกพี่เหมือนเด็กอะพี่
ไม่ฟ้อง
โตเป็นควายแล้วไอ้เหี้ยดีแต่ฟ้อง
เข้าเข้ามาแล้วอ่านกฎหรือเปล่าครับ
เออโตเป็นควายดีแต่ขโมย
ก็มันพังตรงไหนอะมันพังตรงไหนอะก็คนที่ให้ขโมยมันโง่ไม่ยอมรถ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 เองอะพี่
ไม่เกี่ยวอะไม่ใช่สันดานคนอะ
ก็โง่อะพี่โง่ก็คือโง่พี่ก็ยอมรับบ้างเถอะว่าโง่
คือขี้ขโมยเป็นวันๆไง
เรื่องของผมอะพี่แต่พี่อะไรเรา
อะไรอะไรของเองอะไรของมึงเนี่ย
อะไรพี่อะไรเรา
อะไรเนี่ย
เอาเรื่องของผมมันอะไรเราพี่
อะไรอะเป็นอะไรหนุ่มเป็นอะไรอะ
ไม่ได้ไม่ต้องไปพูดกับมันแล้วมันไร้สาระปล่อยมันพูดไปคนเดียว
เอาก็ไปดิพี่ก็ไปดิ
เด็กน้อย
ก็เด็กน้อยก็เรื่องของผมอะพี่ผมก็ใส่โกเต็กเรื่องของผมอะพี่ทำไมหรอพี่
แล้ว
เรื่องของผมอะพี่ก็เรื่องของผมอะพี่
ตำรวจครับยิงให้หน่อยได้ไหมเขาขโมยรถอะ
ไม่ไม่ต้อง
ขโมยรถอะไรอะครับขโมยรถอะไร รถเฉย
เออตำรวจจัดการเลยไป
ขโมยรถเฉย
เออใครที่โดนหน้ามาหน้าสนามก็ได้นะ
ได้ครับได้ได้
หวานเจี๊ยบ
เหลือเหลือเหลือไอ้เม่งอะตำรวจครับเหลือไอ้เม่ง
แสดงแสดงแสดง
อีกตัวนึงครับคุณตำรวจ
ครับตัวรับตัวรับ
ตัวนึงครับอีกตัว
ไม่ต้องเสียครับพี่ไม่ต้องเสียครับไม่ต้องเสียครับไม่ต้องเสียครับหน้าที่ตำรวจไม่ต้องเสียครับพี่ไม่ต้องเสียครับขอขอคนครับแมวหมาครับขอคนครับแมวหมาพูดครับพี่ ขอคนครับแมวหมาพูดครับพี่ขอคนครับแมวหมาพูด
คนนี้ครับ
สัตว์ตอมา
พี่ครับพี่ครับพี่ครับเอาเอาเอาแก๊งเป็นหมาออกไปจากตรงนี้นะครับพี่ไม่ไม่ไม่อยากคุยกับเป็นหมาพี่ไม่อยากคุยกับเป็นหมา เป็นไรอะเป็นไรเป็นไรอะเป็นไรเป็นไรอะเป็นไรหัวขี้หัวขี้เป็นไรหัวขี้หัวขี้
ไม่ปั๊มนะครับไม่ปั๊มน้ำไม่ปั๊มน้ำ
ไอหัวขี้เป็นไรหัวขี้หัวขี้เป็นไรอะ เสียงอวบจัดเสียงอวบจัด
กลับสอนอเลยสอนอ
ไม่จับกูหรอกกูบอกให้